สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกันที่ท้องทุ่งนากันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูข้าวค่ะ ว่าตอนนี้ข้าวเราโตไปขนาดไหนแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็คือนาข้าวที่เราทำอยู่ค่ะ ก็ปกติก็จะไม่ได้ทำนะคะ ปีนี้ก็ ทำนาอีกแล้วค่ะทุกคนก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอัปเดตพวกพืชผักให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ นาที่ทำอยู่ก็มี ยี่สิบสาม ไร่ค่ะทุกคน ก็มีตรงนี้นะคะ แล้วก็มีบริเวณนี้นะคะ นี่นะคะก็พาเพื่อนๆมารับชม ข้าวตอนนี้ก็ ออกรวงเต็มที่แล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็คือ นาข้าวพันธุ์กขแปดห้านะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ บางรวงก็ยังไม่เต็มเม็ดนะคะ แต่ก็ มีผลผลิตทุกเม็ดแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ไม่เต็มเมล็ดนะคะ ยังไม่เต็มโครงค่ะทุกคน ก็ค่อยๆโตไปนะคะ เพราะว่า ยังไม่ถึงกำหนดนะคะ นี่ก็เป็น รวงข้าวค่ะที่เราปลูกใส่ปุ๋ย ไล่แมลงฮอร์โมนต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีพวกหนอนค่ะ มีพวกแมลงสิงมารบกวนนะคะ เราก็เลยใช้สารชีวพันธุ์ในการ ไล่ไปนะคะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีโรคเมล็ดด่างนะคะ อันนี้เราก็ต้องมียาเชื้อรา ยาเกี่ยวกับป้องกันรักษาเมล็ดด่างไปด้วยค่ะ ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะคะ แล้วก็มีฮอร์โมนต่างๆ แล้วส่วนปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่บำรุงทางที่เราหว่านเป็นเมล็ดเราไม่ต้อง หว่านแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นการบำรุงทั้งใบค่ะ ก็ไม่ต้องหว่านปุ๋ยแล้วนะคะสำหรับเป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ ก็จะใช้เป็นปุ๋ยที่ละลายในน้ำค่ะ ในการฉีดพ่น ทางใบนะคะ ก็จะทำให้ ต้นข้าวออกรวงได้ดีนะคะ เพราะว่า จะไม่ได้กินปุ๋ยแล้วค่ะสำหรับปุ๋ยเม็ดนะคะ ตอนนี้จะต้องบำรุงทางใบแทนนะคะ ก็มีพวกฮอร์โมนอะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะ ก็จะเน้นรวงนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ นี่นะคะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคน พาทุกคนชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ในนาข้าวนะคะ นี่บางจุดก็เริ่มแก่แล้วนะคะสำหรับข้าวนะคะทุกคน แต่ก็ยังไม่ไม่แก่ทุกเมล็ดนะคะ เราก็ต้องใช้เวลาก่อน แต่คาดว่า คาดว่าประมาณต้นเดือนหน้า ต้นเดือนตุลาคงจะได้เกี่ยวค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นคะนาที่เราตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคะนาที่หญ้าก็จะขึ้นเยอะค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นโตเร็วค่ะ เราก็จะใช้วิธีตัดหญ้าเอานะคะทุกคน นี่ก็คือผลผลิตนาข้าวที่ทำนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปปลูกผักเลยค่ะ ก็จะใช้เวลาส่วนมากมาทำนานะคะทุกคน ก็มีลงคลิปไปบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ แล้วก็อาจจะปลูกไว้กินเองนะคะสำหรับผักที่ปลูกง่ายๆในช่วงนี้นะคะ นี่ข้าวกำลังมีเกสรค่ะทุกคน ก็คือว่าเป็นข้าวที่กำลังอยู่ในช่วงผสมเกสรพร้อมที่จะติดเมล็ด พร้อมที่จะมีรวงอีกนะคะ ก็จะช้าหน่อยสำหรับบางต้นนะคะทุกคน คงจะโตที่หลังค่ะสำหรับต้นนี้นะคะขาวๆนี่ก็คือเกสรของข้าวค่ะ ข้าวนี่ก็มีเกสรเหมือนดอกไม้ของเรานี่แหละค่ะ แต่ละจุดก็หว่านพร้อมกันค่ะทุกคน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะสำหรับนาข้าวนะคะ ก็รวงเขาก็จะเหมือนเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ แต่แดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมต้นข้าวสบายๆแบบไม่ค่อยร้อนเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ช่วงนี้ก็จะทำนาแบบนี้นะคะ เมล็ดด่างเชื้อราก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะทุกคน ก็จะมาพร้อมพวกแมลงสิงนะคะ พวกแมลงสิงก็จะทิ้งพวกเชื้อราไว้ให้เรานะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมใส่พวกยาเชื้อรา แล้วก็ยาไล่หนอน แล้วก็ เป็นยาไล่แมลงสิงนะคะทุกคน ถ้า ถ้าเราทำได้ครบรวงข้าวเราก็จะสวยแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือรวงข้าวที่ไม่มีตำหนินะคะ เมล็ดก็จะไม่ด่างไม่ดำนะคะทุกคน แล้วก็รวงก็จะไม่แฟบเลยค่ะ อาจจะเดินพาเพื่อนๆเดินไปไม่ทั่วนะคะ เพราะว่า นาก็มีความกว้างอยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมตรงตรงจุดนี้ก่อนนะคะทุกคน ให้ดูความเป็นไปของข้าวว่าเราโตขนาดไหนแล้วนะคะ นานี่เขาก็จะปลูกพวกต้นยูคาไว้ด้วยนะคะทุกคน ต้นยูคาก็ไม่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำนานะคะ ก็ปลูกข้าวงามได้ แม้จะอยู่ใกล้ต้นยูคาค่ะทุกคน เพราะว่าเรามี น้ำหล่อเลี้ยงในนาตลอดนะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จะมาอัปเดต รวงข้าวให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหน้านะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ รวงข้าวของเรานะคะทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ